เอาตะไคร้ค่ะพี่น้อง เอาตะไคร้ไปไว้กิน เราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ
จับเห็นมือไหนล่ะ
อืมเห็นตะไคร้เพิ่น คัน คันบ่เอาไป มันก็ได้ซื้อพี่น้อง ซื้อเทื่อละห้าบาท เราก็บ่ต้องซื้อดอกตะไคร้เราเต็มสวนอยู่ค่ะ เออ เออโอ้ยบาดมือ
เพิ่ง เพิ่ง
ฮะ
เพิ่ง
อิหยัง
เรียกทางยูทูบ
นี่พี่น้อง
เพิ่ง ทางยูทูบ
กำลังงาม พี่น้องเอาไปหลายๆ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
อยู่บ้านกับพ่อย่างเยอะนะตะไคร้
มีอยู่ซะบ่
เออ
ไปโลดมันบ่เสียหายดอก แต่เผาถิ่มก็ยังเผาถิ่มดอก พี่น้องเนาะ เอ้ย พอละเดี๋ยวนะตัดก่อน ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นห้าบาทได้หน่อยกว่านี้เด้อพี่น้อง ห้าบาทได้หน่อยกว่านี้เด้อนี่เด้อ